โอเคทุกคน มาเร็ว คนทักอีกแล้วจ้า ใช่ มันต้องอย่างนั้น you think นายว่าสีเขียวอ่อน ใช่ สีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อนบอกสีชมพู สีชมพูบอกที่ไหน ชีอาบิติ อะไรก็ไม่รู้เราแปลไม่ออก ฉันเห็นสีชมพูใน power ในที่ห้องอะไรก็สักอย่างนะ She got the brick แล้วก็ เอาแล้วโหวตใครกันเนี่ย Who I not <laughs> เราฆ่าใครก็ไม่ฆ่า แรมไอติ้ง <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ มันต้องอย่างนั้นแหละ ไม่ได้เว้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน อ้าวไฟดับ ไฟดับครับ ไฟ มา ปิดหมดเลย ไหนไหนดูดิไหนดูดิ เฮ้ย เพื่อนเราเพื่อนเรา เพื่อนเรา โอ๊ย แล้วเองก็มีชิ
เฮ้ย
โอเค ไปกับเราหน่อยได้ไหมไปกับเราหน่อยได้ไหม please ไปกับเราหน่อยไปกับเราหน่อย เอ้ไปเลยไปด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวโดนคิว ไปเลยไปหน่อยมาด้วยมาหน่อย เออมาให้หมดมาให้หมด มาให้หมด จะ Story not pink with not pink ใช่ไม่ใช่ pink Perfect I was with double the เอาด้วย He was so for the อ้าว Yellow sound me do touch hers yes มัน blue save สีฟ้า save light and pink so cut B team I think what time is it but I'm not so sure แต่ฉันไม่ชัวร์นะ ใครว่าบีเก่งๆไม่รู้ ฉันว่าน่าจะเป็นสีฟ้าไม่ก็สีขาวนะที่ไปว่า ฆ่าฉัน อะไร <laughs> ฉันแปลไม่ออก The moon They kill care so it can จุดจุดจุดไปแล้วกัน No หมายถึงใครอ่ะ จุดจุดจุด จุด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  He was with เขาตามฉันและ Yellow นะ You guys I think it's green ฉันว่าสีฟ้า พวกเราหยุดอุ๊ย เรา skip ก่อนแล้วกันนะครับ อ้าวโหวตเรากันหมดเลย โหวตฉันกันหมดเลย อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะแล้วก็แอบเติมนิดๆแหละ โอเคเดี๋ยวไปเกม2กันเลย โอเค ทีนี้เรามาต่อกันเลย อ้าว เออเล่ ทำไมไม่ได้เป็นวะ โอ้โหเฮ้ยแต่ห้องนี้นิดนึง วิ่ง ไว โอ้ทำไมทางมันน้อยอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยอย่างนี้ก็สบายเลยดิ สีดำวิ่งตาม สีดำไม่น่าชอบนะ ถึงจะเล่นแค่ครั้งสองครั้งก็เถอะ สบาย เนี่ยมันคือทิกอะเวลาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมีคนข้าง แป๊บนึง โอเค อัปโหลดไฟล์ แค่นิดเดียว ไม่เป็นไรหรอก อุ้ยที่ไหนโอ้โห เอ๊ะแต่คนออกเกมกันเยอะมากเลยนะ เว้น โอ้โหเว้นวูเว้นเว้นเว้น ใครที่ไหนที่ไหนที่ไหนเอ้ย where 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 วู where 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 กันหมดเลย Light blue he have killed my friend มาด้วยกันเหรอ What the fuck do In navigation No I waste ไม่ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้เราอยู่ที่ไหนนะ เออ เราลืม ถ้าไม่ใช่นี่เราออกเกมเลยนะฮัลโหลฉันลืมไปแล้วว่าฉันอยู่ที่ไหน โอ้ ใช่จริงด้วย <laughs> I was in the electric อีกตาหนึ่ง คือจะอีกตาหนึ่งก็ได้นะ แต่ ก็อีกตาไปเถอะนะ โอ้โห อีกแล้ว ไป ดูซิจะได้เป็นไหม อด <laughs> ไปกันลูก โอ้ยตัดอีกเลยอีกโอ้ อย่านะอย่านะอย่า สีขาว สีขาวเจอแล้ว report ดิวะ What the fuck อยู่ดีๆก็แพ้เลย เอาใหม่ โอเค ไปอีกแล้ว เปลี่ยนสี <laughs> นิดหนึ่ง มาดูกัน สีเหลืองเป็นไหม เออกว่าจะได้ โอ้ยกดเลย กดดิเออ นั่นแหละ เสียให้เป็นไร เอ้า โอ้โห ไม่เป็นไร อีกตาเดียว ทีนี้จะตาสุดท้ายจริงๆแล้วจ้ะ โอเค ไปละ โอ้ยลืมอ่านชิบหายแล้ว โอเค clean dot <laughs> จุดจุดจุด Orange issue Yeah we are family He dead scan and อะไรก็ไม่รู้ ทำไมต้องเป็นสีส้ม He did nothing สีขาวไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs> I did to tie in electric ฉันก็พูดง่ายๆว่าเอ็งอยู่ใน electric I have short task only have two and I did it. Can some people be already I choose him I follow you PPL คือใคร ใครวะ ใครก็ไม่รู้นะ แต่เรารู้อย่างเดียวว่าเราโหวต skip เรากับสีม่วงนี่โหวตพร้อมกันเลย แล้วเราพวกแกโหวตใครกัน โอ้โหโหวตสีเหลืองกัน สีขาวไม่ใช่แล้วอย่างนั้นอะ อ้าวทำไม impostor สองคน อ๋อ ไปกันไปกันสีขาวไปกันสีขาวไปกันสีขาวเราไว้ใจ เราไว้ใจสีขาว ค่ะ อะไร อะไรมันมีคนตัดเลเตอร์ฮัลโหลทุกคน สีเหลืองไม่ใช่โอเค อยากให้ขาวไม่ใช่ มันก็เป็นสีแดง อะไรอีกวะ เลดบอกว่าสีแดง วัดอัพ โอ้โห Let's go to work. ดูทักดูทัก 01 TASKK ดูทักด้วย ดูทักก็คือให้ทำทักนั่นแหละนะ ทำทัก I not sure ฉันไม่ใช่แน่นอน ฉันขอร้องสี ให้สีแดง อะไรก็ไม่รู้วะ เอ้ยเราไม่รู้จริงๆเด้อคือบางคำแล้วก็แปลไม่ได้เลยอะบางอะ แล้วเราโหวตใคร อะ แดงกับเขียวโหวตเราแดงกับเขียวอะไร แล้วใคร ถ้าอย่างนั้นแล้วใครอะ แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วใครอะ Sorry red I did every reason it to important Grace Green ฉันว่าสีเขียวอะ แต่ทำไมสีแดงถึง ไม่มาปิด reactor เขาไอ้ดูไอ้นี่ไอ้นั่นแต่สีเหลืองไม่ใช่ Hold on Hold on นี่มันแปลว่าอะไรนะ แป๊บนึง เราจะ ไม่ต้องแล้วมั้ง It pop and clean เออไม่รู้อะไรวันนี้ But who first แต่ใครอันดับแรก ใครอันดับแรก PURP คือใครอ่ะ Isu ใคร Purple ไม่ใช่ Why me โทษทีเพื่อน ดาโน0408แล้วหมดไปแล้ว I shot it not clean. He did scan my cat. I forgot. เห็นไหม การสแกนกรรมนี่มันดีจริงๆ Alright. Ubi. Let's make this caption this quick. อ่ะ White safe แน่นอน สีขาว safe แน่นอน เนี่ย เวลาแบบเนี้ย เวลาเกมตึงๆ แล้วมันแบบนี้แหละ Vote me off deck please. I have a kill, yeah. I was with the group. ฉันไปเป็นกรุ๊ปอะไรแบบนี้ไง เออ ไม่เป็นไร เอา impostor เอาไปคนหนึ่งก่อนก็ได้มั้ง ไปแล้วคนหนึ่งใช่ไหมเออ ออกเกมด้วย แล้วไปกันสีขาวดีกว่าว่ะ สีขาวไปด้วยกัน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  ไปด้วยกันไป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  โหวตได้แล้วเนี่ย โหวตได้แล้ว รู้อยากโหวตไหม อยากโหวตใช่ไหม อยากโหวตนะใช่ไหม ไม่เป็น reactor ในกลุ่มนี้สักคนเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย จุด เออไปแล้ว อ่ะ <laughs> O O R E N Yes it white Orange โบด <laughs> สง่าง่ายมาก ไปก่อนด้วย ละละ ละละ อ้า การแจ้งเตือน ละละ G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  I guess ดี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  บายบาย บายบายฮ่าฮ่าเบเบ้คิง ใครก็ไม่รู้ แต่เราชนะแล้ว ฮัลโหลโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ไปติดตามตอนแบบตัดไปนะจ๊ะไปละบ๊ายบาย